วันนี้ออกมาเที่ยวกันขับรถกันตั้งแต่ตี 4:10 <laughs> ดูหน้าแต่ละคนอีกอึนมาก
อืน
โดยเฉพาะข้างหลัง
นอนแค่กี่ชั่วโมงเอง
หลับ หลับแหละนี่เรารีบออกมาเพราะว่าจะเลี่ยงเมืองไง
3-4 ชั่วโมงเอง
ก็เลยรีบออกมากัน นี่ ไม่งั้นรถมันติดมากๆเดี๋ยวไป Coffs Harbour ก่อน อีก400 โลป่ะไปเจอกัน มาถึงกันแล้ว Coffs Harbour พี่พึ่งเก่งมาก ออกจากบ้านกันมาตอนตี 4ตอนนี้เวลา 11:20 เกือบเที่ยงละขับมาทั้งหมด เกือบเกือบ7 ชั่วโมง เออ7 ชั่วโมงละ ถึง Coffs Harbour destination แรกของคืนนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันแล้วก็นอนค้างที่นี่หนึ่งคืน แมว นี่คือรถเราที่ใช้มาในทริปนี้ 2,000 กว่ากิโลไปกลับ เมื่อกี้สะพานที่ไปมาเป็นท่าทางนี้ มาเรามาถึง Coffs Harbour กันละ แถวนี้เขาเรียกว่า Coffs Harbour Jetty ด้านขวามือก็คือจะเป็น ชายหาดน่าจะไปนั่งเล่นได้นะ ส่วนซ้ายมือเนี่ยมองไกลๆตรงนู้นก็จะเป็น เรือหาปลาเรือประมงที่เขามาจอดไว้ แล้วนี่ก็เป็นหาดเดี๋ยวเราจะลองเดินไปสุดนู้นว่ามันเป็นยังไงกันไปตามมาดูกันว่าเดินมาจะสวยไหม ถึงสุดทางแล้ว ก็คือออกไปตรงนู้นเลยก็คือจะเป็นแบบออกไปทะเลเลยไง ที่เขาทำหินทำเหมือนกับว่า barrier มากั้นเพื่อไม่ให้คลื่นซัดแรงๆมีคนมาตกปลา ทางยาวเหมือนกันนะเดินมาน่ะ นู่นที่เดินมา ไกลอยู่ เช้านี้ออกเดินทางแล้ว วันนี้เราจะไป Gold Coast แล้วเราก็ไป Brisbane กันต่อ วันนี้ทีมอะไรไม่ต้องบอกเนาะ เหลืองกันสักขนาดนี้ ตอนนี้6:30ตอนเช้า คาดว่าหวังว่าจะไปถึง Brisbane ปลายทางสักก่อนบ่ายหนึ่งถ้าเป็นไปได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำได้กันไหม นี่บรรยากาศ วันนี้ไม่ได้ออกเช้าเหมือนเมื่อวานก็ยังดีหน่อย เมื่อวานตี 4จ้า
6:30
วันนี้6:30ถือว่าโอเคจ้าก็ระยะทางไม่ได้ไกลเท่าเมื่อวาน วันนี้ขับรถประมาณ 3-4 ชั่วโมง เมื่อวานนี้เราขับไปไม่ไกลเลย เมื่อวาน7 ชั่วโมงกว่า เจอกันปลายทาง มาถึงโกโคสกันแล้ว
โค้งถนน
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปหาคาเฟ่ที่เขาบอกว่ายังไงก็ต้องแวะ Recommend by วินนั่นเอง
อืม ให้มันได้ให้มันได้
ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็วินนั่นเองนะจ๊ะ ไอ้อ้วนชวนอยู่ข้างหลังนี้เอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคาเฟ่ที่เขาบอกว่ายังไงก็ต้องแวะหน้าตาเป็นยังไงกันดีกว่า คาเฟ่ที่ว่า โดยวินนั่นเอง วินบอกว่า
ดีบรรยากาศดีอาหารอร่อย
วินบอกว่าบรรยากาศดี
แต่ร้อนนะ
นี่มาถึง หาด ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะวิน
Surfer Paradise
Surfer Paradise นี่เราจะขับรถไปหาที่จอดแล้วลงไปดูหาดกัน ในที่สุดได้ที่จอดรถแล้ว เราก็เลยลงกันมา ดูวันนี้สิ ไปไหนใครก็มอง
ดีเลย
<laughs> สีเหลือง นี่กำลังเดินไปถ่ายรูปป้ายเดินมาดูหาดทะเลต่างๆ เดินกันเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางกลับเพราะจอดรถกันแล้ว ตรงนู้นสุดทาง เป็นไงพี่พึ่ง เมืองท่องเที่ยวที่เขาว่า
ก็โอเคนะ
ก็โอเค
อากาศดีวันนี้เย็น
อากาศเย็นๆ แต่แดดก็คืออุ่นๆหน่อย แต่เราใส่กันมาซะยาวเลยทีเดียวล่ะ คลื่นแรงอย่างที่ถ่ายให้ไปดูเมื่อกี้ คือแรงพอสมควร เรากำลังจะมุ่งหน้าต่อไป เดี๋ยวเราจะไปที่ Brisbane เลย แล้วเดี๋ยวไปดูในเมือง Brisbane กันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไป กลับมาเจอกันอีกครั้ง ตอนนี้เรากำลังออกจาก Gold Coast เพื่อมุ่งหน้าไป Brisbane แล้ว ทัวร์โหดยกให้เรา <laughs> วันที่2ไปแล้วทั้งหมด 3 เมือง
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
เราไป Coffs Harbour มา แล้วนี่เรามาอยู่
อ๋อวันที่สอง
เสื้อผ้าหน่อย
Gold Coast แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไป Brisbane เป็นเมืองที่3 ถ้าไม่นับ Sydney สิ่งที่เราจากมา เพราะฉะนั้น 3 เมืองภายใน 2 วัน ไว้เจอกันที่นู่น สวัสดีตอนเที่ยง เที่ยง 50 ในที่สุด เราก็เข้ามาถึง เมือง Brisbane แล้ว นี่คือวิวในเมืองเลย แต่ตอนนี้เราจะวิ่งผ่านเมืองไปก่อน เพื่อจะไปดูจุดชมวิว จุดหนึ่งที่มองลงมาเห็นเมืองนี้ จากด้านบนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นไง ถึงเรียบร้อย จุดที่จะมาชมวิว อยากรู้ใช่ไหมวิวเป็นยังไง มันสวยนะ เจ๋งด้วยสองคนถ่ายรูปอย่างสนุกสนานและเต็มที่ นี่วิว เดี๋ยวตัดภาพไปให้ดูวิวกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราเอารถจอดทิ้งไว้ที่โรงแรม ลงมาเดินเล่นกันละ กำลังจะข้าม ฝั่งข้างหลังที่เราอยู่ในโรงแรมเนี่ย เขาเรียกว่าเซาแบงค์มั้งแล้วนี่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของในเมือง นี่จะข้ามไปด้านนู้น ไปข้ามดูกันวิวนี่คือวิวในเมืองแล้วนะเดี๋ยวตัดภาพให้ดูวิวดีกว่า 5 โมงหน่อยๆแล้วเริ่มมืด นี่เรากำลังจะพยายาม จะลองขึ้นเรือกัน ว่าจะไปไหนได้บ้าง เผื่อจะได้ถ่ายวิว รอบๆเมืองด้วยในทางเรือนี่แหละ มันง่ายดี เดินไม่ไหวอะเดินมันเยอะเกิน
เนี่ยไปด้วยกันเลย
Thank you very much. ขึ้นมาเรียบร้อยจ้ะ จะถ่ายวิวก็ต้องอยู่ข้างหลังสิเนาะ ใช่แล้ว โอเค มาดูกัน ลงเรือแล้ว เป็นประสบการณ์ที่ดี สนุกดี ได้นั่งเรือชมบรรยากาศ สวยเลยนะเนี่ย ตอนกลางคืนค่อนข้างสวยเลย จุดที่เราลงเรียกว่า South Bank 3ใครจะเชื่อว่านี่คือใจกลางเมือง มีชายหาดเทียมที่เขาสร้างขึ้นมาพร้อมกับน้ำ เนี่ยอยู่ใจกลางเมืองของ Brisbane เลย เวลาคนแบบทำงานเบรกตอนกลางวันถ้าคนจะมาเล่นอยู่ ดูดิ มาเป็นสวนน่ะ แต่นี่มันกลางคืนแล้วไง มาถึง ก็เลยเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เลย ในที่สุด ก็ได้ถ่ายป้ายที่จะถ่ายสักที อรุณสวัสดิ์ทุกท่าน เช้าวันใหม่แล้ว นี่เรากำลังจะเดินทางออกจากเมือง Brisbane แล้ว ตอนนี้เวลา ตี 5:50 นาที ตึกนี้สูงจัง ดูดิสูงฟุบเลย กำลังมุ่งหน้าไป Byron Bay กัน ก็คือจะเดินทางกลับ Sydney นั่นแหละ แต่เราจะแวะพักก่อนหนึ่งที่ที่ Port Macquarie นี่คือสภาพการจราจรตอนตี 5:50 ถือว่าคับคั่งเหมือนกันนะในเมือง เข้ามาในตัวเมือง Byron Bay แล้วน่ารักไหมเมืองเขา
อะไรต่อตรงเหรอ
ปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก
ตรงเหรอ
ใช่ใช่ตรงไปที่เราจะมุ่งหน้าไปธนาคารถ่ายรูป แล้วก็ไปจุดที่เขาบอกว่าเป็นตะวันออกอะ ที่สุดของประเทศนี้ แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายวิดีโอมาว่าเป็นยังไง ไป ปะ เดินลงไปดูจุดที่อยู่ตะวันออกที่สุดของประเทศออสเตรเลียนี้กันปะ ทุกคนลง และแล้วเราก็มาถึง สุดแผ่นดินที่เขาว่าว่ามันเป็นตะวันออกที่สุดของประเทศออสเตรเลีย นี่คือป้ายมีเท่านี้แหละ ให้รู้ว่าเรามาถึงแล้วเนี่ย อ่ะ ก็คือสุดเคว้งคว้างออกไปด้านนู้นก็คือ ทะเลล้วนๆน่ะ โอ้โห ดูข้างล่างดิ สุดๆอะ ปะ เดินกันมาสักพัก ขึ้นกันดีกว่าปะ ตอนนี้เราได้มาถึง Port Macquarie แล้ว แล้วเดี๋ยว เรากำลังจะมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลของหมีโคล่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะน่ารักขนาดไหน ตอนนี้ก็บ่าย 2:15 นาที เนี่ยนี่คือในสภาพในกึ่งๆในใจกลางเมืองเขา ที่พักเราก็ไม่ได้อยู่ ไกลจากโคล่า Hospital เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวดูว่าเราทำเวลาจะเที่ยวได้กี่ที่ที่หนึ่งหรือสองที่สามที่ในวันนี้ ว่ากันไป แต่ตอนนี้ไปดู น้องหมีก่อน น้องหมีขี้เกียจกัน เข้ามาข้างในแล้ว จะเข้ามาดูน้องๆ เราไปดูน้องๆกันดีกว่า นี่น้องๆ เขาปล่อยน้องๆอยู่ในนี้ น้องๆอยู่ในกรงนี้ ไปดูกันว่า อย่างว่าเนาะชีวิตเขา 24 ชั่วโมงหลับไปแล้ว 21 ชั่วโมงจ้ะ เห็นหรือไม่ เราอย่าหวังว่าเขาจะขึ้นมาเล่นกับเรา คงจะยาก เดี๋ยวไปหาตัวอื่นเผื่อจะตื่นอยู่ไป มาอย่างงงๆ แล้วเราก็ผ่านจาก ดูโรงพยาบาลโคลาแบร์มา ตอนนี้เราก็จะมาเดิน เดินนี่กันแล้วไปทุกคนเดิน มันเป็น rainforest forest อะไรสักอย่าง เข้ามาดู อย่างที่เห็นเดินแล้วก็เสียค่าทำนุบำรุงนิดหน่อย ดูกัน ก็ตั้งแต่มายังไม่มีอะไรมาก ก็เป็นทางเดินเรียบๆไปเรื่อยๆอย่างที่เห็นข้างหลัง นะ ทางเดินเรียบๆยังไม่มีอะไรเลย ก็คือให้เดินดูป่านั่นเอง <laughs> เดินดูธรรมชาติไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดินดูไปเรื่อยแล้วกัน ต้นนี้สวยมากอะ รายงานอย่างงงๆ อย่างที่รู้ว่าเราแค่มาดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหม บนประภาคารแต่อยู่ดีแจ็คพอตวันนี้เป็นวันที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ full moon อะแบบพระจันทร์ดวงใหญ่มากๆกำลังจะขึ้นต้องรอพระอาทิตย์ตกก่อนตอนนี้คนก็เลยเต็มไปหมดเลยที่จะรอดูเราก็เลยรอดูด้วยกันเดี๋ยวมาดูกัน หลังจากรอกันมาเกือบครึ่งชั่วโมงในที่สุดก็ขึ้น เริ่มผ่านเมฆอะเดี๋ยวซูมเข้าไปดูไม่แน่ใจเห็นป่ะนะ นั่นล่ะค่ะที่เห็น คงต้องรอให้มันขึ้นฟ้าหรือให้มืดกว่านี้ถึงจะเห็นชัดกว่านี้ สวยจริงที่เห็นนั่นคือพระจันทร์นะ พระจันทร์บางคนก็เรียกสีเลือดบางคนก็เรียกสีส้ม เต็มดวงขนาดนี้ พร้อมกับวิว สุดยอดอะ วันที่ 4 ออกเดินทางจาก Port Macquarie ตรงไป Newcastle ก่อนเป็นจุดแรก เราก็ค่อยไปเข้าเมือง Sydney กลับบ้านเนาะ ในที่สุดเราก็มาถึง Newcastle กันแล้ว นี่คือตัวเมืองโดยคร่าวๆเลย Newcastle ถ้าเราไม่หลง เราก็จะไปถูกที่ เอย เหนื่อยล้าเหลือเกิน โอเค ถึง Newcastle กันเรียบร้อย จุดแรกที่เรามาเดินกันก็คือ Memorial Wall เขาสร้างให้เป็นอนุสรณ์อะไรอย่างนี้แหละ เดินทางเดินจริงๆมันไกลแหละหลายโลเลยล่ะ แต่เราคงจะไม่เดินไกลกันขนาดนั้น เนี่ยเขาก็มีประวัติความเป็นมาให้ดูตามปกติ นี่เนาะ นี่ อ๋อ นี่ไง เอาเป็นของ World War One เนี่ยรายละเอียดตรงนี้ด้วย แล้วเขาก็ทำเป็น ทางเดินยาวๆให้เดินออกกำลังกาย เอออยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิวที่เราจะเห็นทั้งหมดก็คือเป็นวิวเมือง Newcastle ด้านหนึ่งแทนดูเฉยๆออกกำลังกาย เป้าหมายที่2ของวันนี้ ที่แรกผ่านไปที่2คือที่นี่ นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงไป เขาพอเดินเข้ามาแล้วเขาจะแจกใบนี้มาให้เราดูเองว่าสถานที่ต่างๆเป็นอะไรบ้าง ก็คือเดินทัวร์ตามอัธยาศัย หน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละที่เป็นยังไง อันนี้คือที่อยู่ที่เขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1886 สร้างมาเป็นที่อยู่เป็น accommodation อะเขาว่า แต่ตอนนี้ก็คือจะถอน เฟอร์นิเจอร์ไปหมดแล้วเหลือแต่โครงสร้าง เมื่อกี้คุย กับ ลุงที่เขาเป็นทหาร เขาบอกว่าตรงเนี้ยสร้างมาตั้งแต่ 1882 สร้างขึ้นมาเพราะว่าแต่ก่อนประเทศนี้ยังใหม่มาก เขากลัวข้าศึกจะมาลุกราน เขาก็เลยสร้างป้อมนี้ขึ้นมาพร้อมกับทหาร ขึ้นมาดูแล ปืนที่เห็นอยู่นี่นี่ยังใช้การได้อยู่ทุกปืนนะ ปืนที่นี่ทุกปืนเป็นปืนที่ใช้การได้อยู่ แล้วที่นี่ก็เป็นที่เดียวที่ยัง เก็บทนุบำรุงรักษาของพวกนี้ไว้ เนี่ยแต่ก่อนหน้าตา อย่างห้องเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเหมือนศูนย์บัญชาการอะเพราะวิวจากห้องอะมองไปนี่ไงเห็นไหมจะเห็นแบบแม่น้ำเห็นอะไรพอดีเลยเวลาข้าศึกมาก็คงเห็นง่ายละมั้ง คือ ปืนเนี้ย ที่เห็นกันอยู่หนึ่งอันสองอันตรงเนี้ย มันถูกติดตั้งตอนปี 1911 แล้วก็เคยได้ใช้ในการขับไล่ เรือดำน้ำ ของญี่ปุ่น ตอนที่มาบุกที่เมืองนี้แต่ก่อน เรียบร้อยกินเสร็จอิ่มหนำสำราญ ตอนนี้เราก็จะออกเดินทาง จากเมือง Newcastle มุ่งหน้าไป ดูถ้ำอ่ะ มันมีชื่อว่า Candy เลยนะวิน
Cotton Candy
Cotton Candy คือตัวหินมันจะคนละสี กับสีปกติจะออกสีชมพูชมพู แต่ไม่รู้นะว่าไปแล้วจะได้ดูหรือเปล่า พูดไปก่อน พอต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงก็ต้องเดินเข้าไปไปลุ้นกัน ว่าจะได้ดูไหมไปดูเร็วทาง เรามาถึงทางแล้วนี่คือทางเข้า เดินเข้าไปดูถ้ำที่ว่ามีหินสีชมพู ไม่รู้นะว่าสุดแล้วไปเนี่ยจะเจอหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้มีคนเดินสวนขึ้นมาเป็นฝรั่งเขาคนแถวนี้ละมั้งถามเขาเขาบอกว่า ถ้าน้ำขึ้นสูงอย่าเข้าไปนะเพราะเพิ่งมีคนติดอยู่ข้างในถ้ำ1 วัน เพื่อรอน้ำลงแล้วถึงออกมาได้ เพราะฉะนั้น เราดูแล้วว่าช่วงเวลาเนี้ยน้ำลง ดูจากในเว็บมาน้ำลงสุดๆตอนบ่าย 2:30ก็น่าจะโอเคปะลองไปดูกัน มาถึงแล้วจากเดินมาอย่างยาวไกล เนี่ยจะเป็นทะเลอย่างเงี้ย เดินผ่านมาเกือบ10-20 นาที
ให้ไปรีบเข้าไปปะ
ฮะ
ให้ไปรีบเข้าไปปะ
คือจังหวะการถ่ายอ่ะต้องถ่ายตอนที่ คลื่นหายไป คลื่นมันแรงมากๆเลย
ไม่ทันละ
ถ่ายไปใส่แว่นดำไม่ได้กู ตาเต็มเลย